สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับก็ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของ ร่องมรสุมที่จะเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านประเทศไทยนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับหน่วยงานที่ดูแลน้ำอีกที่หนึ่งก็คือกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับ ได้ออกประกาศแจ้งเตือนเช่นเดียวกันนะครับว่าเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สาม กันยายนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจาะดูเป็นรายอำเภอนะครับในส่วนของข้อมูลจากกองอำนวยการ แห่งกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับซึ่งได้ระบุในส่วนของข้อมูลเป็นระดับอำเภอนะว่าพื้นที่อำเภอไหนนะครับทั้งหมด เจ็ดสิบสอง อำเภอนะครับที่เสี่ยงในส่วนของ โอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงสอง ถึง สาม กันยายนนะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับในส่วนของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ได้ออกประกาศแจ้งเตือนในเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยนะครับ โดยตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับก็คือวันที่สาม วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับ ถึงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็จะมีร่องมรสุมไม่ใช่ร่องมรสุมธรรมดานะครับท่านผู้ชมก็เป็นร่องมรสุมกำลังแรงนะครับ จะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางประเทศไทยนะครับ แล้วก็ประกอบกับช่วงนี้นะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ เช่นเดียวกับประกาศทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเรื่องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ ก็ในส่วนของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ระบุเป็นระดับรายอำเภอนะครับซึ่งก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจก็นำมาแลกเปลี่ยนนำมาแชร์ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อนะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติและก็ข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูนะครับท่านผู้ชมมีอำเภอไหนบ้างทั้งหมด ยี่สิบเอ่อเจ็ดสิบสองอำเภอนะครับ ครอบคลุมทุกภาคภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ เดี๋ยวไปดูโมเดลที่เป็นลักษณะแผนที่นะครับท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นโมเดลแผนที่ที่ทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับได้จัดทำโมเดลไว้ตรงนี้ก็เดี๋ยวมาไล่ดูเป็นจังหวัดนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นโซนที่เป็นแผนที่นะครับ สีแดงนะครับก็เป็นโซนที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากก็ตามประกาศแจ้งเตือนของกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูนะครับว่าทั้งหมด เจ็ด สิบสอง จังหวัดเอ่อขออภัยนะเจ็ดสิบสองอำเภอมีที่ไหนบ้างครับนอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของพื้นที่ลุ่มเสี่ยงนะครับพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเสี่ยงที่จะ ล้นตลิ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คนะครับว่ามีที่ไหนบ้างนะครับก็ภาคเหนือนะครับไปเริ่มที่ภาคเหนือก่อนนะครับ ภาคเหนือนี่ก็ที่อุตรดิตถ์นะครับท่านผู้ชมอุตรดิตถ์จะอยู่ตรงนี้นะครับ อุตรดิตถ์ก็คืออำเภอที่เสี่ยงก็คืออำเภอน้ำปาดนะครับก็คือตรงนี้นะครับอุตรดิตถ์อำเภอน้ำปาดนะครับก็เสี่ยงในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ แล้วก็จังหวัดต่อไปเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่อยู่ตรงนี้นะครับเชียงใหม่ประกอบไปด้วยอมก๋อยนะครับ อมอมก๋อยนะครับอมก๋อยกัลยาณิวัฒนาแล้วก็จอมทองนะครับก็สามอำเภอนะครับสามอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีอมก๋อยตรงนี้นะครับแล้วก็กัลยาณิวัฒนาแล้วก็ในส่วนของ จอมทองตรงนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับเฝ้าระวังนะครับจังหวัดที่สามของภาค เหนือก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับนี่นะครับตรงนี้จังหวัดแม่ฮ่องสอนประกอบไปด้วยอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอขุนยวมตรงนี้นะครับแล้วก็อำเภอสบเมยตรงนี้นะครับ ในส่วนของ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับทั้งหมดสามอำเภอนะครับจังหวัด จังหวัดที่สี่ของภาคเหนือก็คือจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านผู้ชม จังหวัดพิษณุโลกอยู่ตรงนี้นะครับ จังหวัดพิษณุโลก ในส่วนของพื้นที่เสี่ยงของพิษณุโลกก็คือนะครับ พื้นที่เสี่ยงของพิษณุโลกก็คือ นครไทยนะครับนครไทย ชาติการนะครับมีนครไทยมีชาติการนะครับ บางระกำเนินมะปรางนะครับพิษณุโลกนี่เยอะนะครับ นครไทยชาติการบางระกำเนินมะปรางนะครับนี่คือในส่วนของ จังหวัดพิษณุโลกและก็จังหวัดกำแพงเพชรนะครับตรงนี้กำแพงเพชรนะครับจังหวัดกำแพงเพชรก็ประกอบไปด้วยอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับอำเภอไทรงาม อำเภอคลองลานนะครับอุ้ยกำแพงเพชรนี่เยอะเลยนะครับ อำเภอคลองลาน อำเภอขานุวรรักบุรีนะครับอำเภอพรานกระต่าย อำเภอลานกระบืออำเภอโกสัมพีนครนะครับตรงนี้กำแพงเพชรนะครับ ก็ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของหลายหลายอำเภอนะพิษณุโลกอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้พิษณุโลกนครไทยชาติการแล้วก็ บางระกำเนินมะปรางอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นกำแพงเพชรนะกำแพงเพชรนี่เกือบทั้งจังหวัดนะครับเป็นสีแดงหมดนะครับ ก็ทั้งหมดหนึ่งเมือง สองไทรงามสามคลองลานสี่ชานุ ขานุวรลักษบุรีนะห้าพรานกระต่ายหกลานกระบือเจ็ดโกสัมพีนครนะครับจังหวัดตากนะครับจังหวัดตากนี่แทบทั้งจังหวัดนะครับทั้งจังหวัดเลยนะครับจังหวัดตากต้องเฝ้าระวังนะครับเนื่องจากว่าโซนนี้ก็มีภูเขาเยอะนะครับ ก็ประกอบไปด้วยทุกอำเภอของจังหวัดตากนะครับ อำเภอเมืองตากนะครับ อำเภอแม่ระมาดอำเภอท่าสองยางอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระแล้วก็ อำเภออุ้มผางแล้วก็สุดท้ายก็คืออำเภอวังเจ้านะครับก็ ครบทุกอำเภอของจังหวัดตากนะครับท่านผู้ชมก็เฝ้าระวังนะครับ ไปดูภาคต่อไปนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบไปด้วยนะครับ กาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์ก็คืออำเภอที่เสี่ยงภัยก็คือ อำเภอยางตลาดนะครับอำเภอยางตลาดตรงนี้ แล้วก็มหาสารคามนะครับก็คืออำเภอกันทรวิชัยนะครับก็เป็นรอยต่อระหว่าง สองจังหวัดนะครับมหาสารคามกับกาฬสินธุ์นะครับอำเภอยางตลาดกับอำเภอกันทรวิชัยนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับชัยภูมิอยู่ตรงนี้นะครับจังหวัดชัยภูมิอำเภอที่เสี่ยงก็คือบ้านแท่นนะครับอำเภอบ้านแท่นกับอำเภอคอนสารนะครับท่านผู้ชมบ้านแท่นกับคอนสารเฝ้าระวังนะครับ จังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยอยู่ตรงนี้นะครับประกอบไปด้วยอำเภอนาแห้ว อำเภอภูเรือ อำเภอวังสะพุงอำเภอผาขาว สี่อำเภอนะครับในส่วนของจังหวัดเลยจังหวัดสกลนครนะครับตรงนี้นะครับสกลนครสกลนครประกอบไปด้วยอำเภอวานรนิวาสนะครับอำเภอบ้านม่วง อำเภอ อากาศอำนวยนะครับทั้งสามอำเภอนะครับ แล้วก็จังหวัดต่อไปจังหวัดหนองบัวลำพูหนองบัวลำพูนี่เยอะนะครับเกือบทั้งจังหวัดนะครับประกอบไปด้วยอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับอำเภอนากลาง อำเภอศรีบุญเรืองแล้วก็อำเภอนาวังนะครับในส่วนของหนองบัวลำพูนะครับ แล้วก็จังหวัดขอนแก่นนะครับขอนแก่นก็เยอะนะครับก็อยู่โซนที่ติดกับทางด้าน ชัยภูมิติดกับทางด้านหนองบัวลำพูนะครับติดกับทางด้านเลยไปฝั่งนู้นนะครับประกอบไปด้วยหนองเรือนะครับอำเภอหนองเรืออำเภอชุมแพ อำเภอสีชมพูอำเภอภูเวียงอำเภอหนองนาคำอำเภอเวียงเก่านะครับนี่คือในส่วนของ จังหวัดขอนแก่นนะครับทั้งหมด หกอำเภอนะครับนี่คือในส่วนของภาคอีสานครับนอกจากนั้นภาคภาคอีสานนอกจากอำเภอที่เฝ้าระวังฝนตกหนักแล้วก็ที่ราบลุ่มแม่น้ำเหล่านี้นะครับเฝ้าระวังแม่น้ำล้นตลิ่งที่แม่น้ำสงครามนะครับที่อำเภอบ้านม่วงนะครับตรงนี้นะครับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนะครับถึงอำเภอศรีสงครามจังหวัด นครพนมนะครับก็เฝ้าระวัง น้ำล้นตลิ่งนะครับก็ใครที่ท่านผู้ชมที่อาศัยอยู่ริมตลิ่งเหล่านี้ก็เฝ้าระวังนะครับแล้วก็แม่น้ำยังอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตรงนี้นะเฝ้าระวังนะครับ แล้วก็มาดูภาคตะวันออกนะครับท่านผู้ชมภาคตะวันออกก็ประกอบไปด้วยสามจังหวัดนะครับ จังหวัดแรกระยองนะครับอำเภอแกลงนะครับก็คือเป็นอำเภอที่ติดทางด้านจันทบุรีนะครับระยองนะครับก็เฝ้าระวัง แล้วก็จังหวัดจันทบุรีนะครับครอบคลุมทุกอำเภอเช่นเดียวกับจังหวัดตากนะครับในส่วนของจันทบุรีนะครับประกอบไปด้วยอำเภอเมืองจันทบุรีอำเภอขลุงอำเภอท่าใหม่อำเภอมะขาม อำเภอแหลมสิงห์ อำเภอนายายอาม อำเภอเขาคิชกูฏนะครับก็เฝ้าระวังครอบคลุมทั้งหมด ในส่วนของจังหวัดตากนะครับอำเภอแหลมงอบด้วยนะครับท่านผู้ชมมีแหลมงอบแล้วก็อำเภอเกาะกรูดแล้วก็เกาะช้างนะครับครอบคลุมทุกอำเภอนะครับในส่วนของจังหวัดตากนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคใต้นะครับ ประกอบไปด้วยพังงานะครับพังงา พังงาประกอบไปด้วยอำเภอเมืองพังงานะครับ อำเภอตะกั่วป่านะครับอำเภอคุระบุรี อำเภอท้ายเหมืองนะครับก็เฝ้าระวังนะครับภาคใต้ก็เน้นในส่วนของฝั่งอันดามันนะครับ อำเภอจังหวัดอำเภอในจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ประกอบไปด้วยอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับตรงนี้อำเภอเมืองภูเก็ตอำเภอกระทู้แล้วก็อำเภอถลางนะครับนี่คือในส่วนของ จังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็ จังหวัดต่อไปนะครับจังหวัดระนองนะครับจังหวัดระนองนี่อำเภอเมืองระนองนะครับ อำเภอกระบุรี สองอำเภอนะครับในส่วนของระนองแล้วก็จังหวัดสุดท้ายนะครับจังหวัดชุมพรนะครับก็ อำเภอท่าแซะกับอำเภอพะโต๊ะนะครับก็นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับทั้งหมด เจ็ดสิบสองอำเภอนะครับที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับแล้วก็ ที่สำคัญมีที่ราบลุ่มแม่น้ำแม่น้ำยังที่อยู่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็แม่น้ำสงครามบริเวณอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครถึงอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมเฝ้าระวังในส่วนของน้ำล้นตลิ่งนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในเย็นนี้นะครับก็มาแจ้งเตือนท่านผู้ชมก็ขอบคุณข้อมูลจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับแล้วก็ ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ